We ain't ever getting older. We ain't ever getting older.
ยำโบราณนะคะ ยำใส่แต่หมูสับแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ my god หลายแห้ง เรียบร้อยนะคะ เบิ่งเด้อจ้ะ ยำง่ายๆ บ่ได้ใส่ทะเลเด้อค่ะเด้อ ใส่แต่หมูสับซื่อๆเด้อค่ะ แล้วก็ผักนะคะ ฮ้อนหลายพี่น้อง บาดนี้ มื้อนี้มีเวลาว่างเลยสิมายำกินผู้เดียวแข็งๆนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ พ้อกันกับช่องวิกกี้อิสานพาแซบคือเก่าเด้อจ้ะ มากินยำนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ทำเองกับมือนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสว่างแล้วค่ะ อยู่ผู้เดียวเนาะ กินกับขนมชั้น ซิมเบิ่งแล้วเด้อจ้ะ เมื่อกี้แซ่บขนาดเลย กับแกล้มนะคะเนาะ เรียกอาวุธนะคะคราวนี้ มาเด้อ บัดนี้จ้ะ เอานะ กินคนเดียวแข็งๆ เฮ้ย ใส่ผักกระเฉดพร้อมแฮงแซ่บหลายเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะ กินนำกัน ชื่นใจ ก็สิบ่ได้ใส่ของทะเลนะจ๊ะ เพราะว่าข้อยไปผ่าตัดมาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> บ่สามารถกินได้แล้วค่ะ ที่บ่ได้ใส่พวกปลาหมึกกุ้งนะจ๊ะ ปกติสิขาดบ่ได้เลยเนาะ มื้อนี้ก็คือว่าใส่แต่หมูสับแล้วก็ผักสวนครัวเฮาเด้อค่ะ ที่หายหน้าหายตาไปนะคะ ไปผ่าตัดมา หลังจากถูกกักตัว 14 วันนะคะ บางคนสงสัยนะคะเด้อ ว่าแม่นหยังดอก อยากสวยนะคะ อยากสวยก็เลยต้องไป ก็เลยกินปลาร้าบ่ได้แล้วจ้ะบัดนี้ หาเมนูที่กินได้แบบบ่แสลงเนาะค่ะเนาะ อีกเดือนหนึ่งบ่เด้อค่ะ จั่งสิได้กินตำซั่วตำป่าหยังซี้เนาะ แซ่บมาก ใส่เห็ดหูหนูด้วยนะคะ สุดยอด ผักกระเฉดแนวมักเด้อค่ะเด้อ แนวใดอยากกินได้กินแล้วค่ะ แต่กลับมาเมืองไทยแล้ว ผักขาบ่ได้กิน 6-7 เดือน ก็ได้กินแล้วเด้อค่ะเด้อ ถืกใจหลาย ผักกระเฉดน้ำ แซ่บคักพี่น้อง ซดน้ำเนาะค่ะ ลืมบอกไป นี่แล้วจ้ะ เดอะแตมจอยนะคะ วันละ 1 เม็ดก่อนอาหารนะคะ รับรองเลยจ้ะ ใผอยากลดความอ้วนนี่ได้ผลแน่นอนนะจ้ะเด้อ ไปลองกินแค่สองกล่องแล้วนะจ้ะ สองกล่องต่อ 1 เดือนนะคะ ลด 2 โล 3 โลแล้วแต่ผู้ดื้อยานำนะจ้ะ เห็นผลอีหลีแล้วค่ะเด้อ กินแค่วันละเม็ด เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไอดีไว้ข้างล่างนี้นะคะ เผื่อใครที่สนใจสินค้านะคะ กินจั่งใดก็บ่อ้วนพี่น้อง มีส่วนผสมของถั่วแล้วก็เปลือกกุ้งนะคะ สำหรับผู้ใดที่แพ้กุ้งแพ้หยังก็กินบ่ได้เด้อจ้ะ ไม่กดประสาทด้วย ไม่เวียนหัวนะคะ แสงมันจ้าหน่อยแล้วจ้ะ ข้างนอกฮ้อนฮ้อน ฮ้อนอีหลีเลยวะ มันอยู่เมืองอากาศเย็นเนาะจ้ะ กลับมาเนี่ยแปรตาย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ยังไงก็อย่าลืมนะจ๊ะ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์นี้ The Tam Joy นะคะเด้อ เป็นยาลดความอ้วนนะคะ ผู้ใดสนใจนะจ๊ะเด้อ ล้มช้างนะคะนี่เด้อ จากช้างใหญ่เป็นช้างน้อยนะจ๊ะเด้อ ผู้ใดอยากลองกินเบิ่งนะคะ ติดต่อไลน์ไอดีข้างล่างนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ กินผักหลายๆ ระบบขับถ่ายดี ค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานของวิกกี้อิสานพาแซบนำนะจ้า ถ้ามีโอกาสก็สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้รับชมนะจ้าเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วจ้าเด้อ ขอตัวนะคะ สวัสดีจ้า
ใครจะไปยกมือขึ้น